ครับวันนี้มาซ่อมจักรบราเดอร์นะครับ GS 2700 บราเดอร์ครับ 2700 รุ่นนี้ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ อะไรไม่มีจำหน่ายนะครับ บริษัทแจ้งมาว่า ไม่ผลิตอะไรจำหน่ายในรุ่นนี้นะครับ ก็ต้องใช้กันไปนะครับ ใช้กันไป ใช้งานหนักไม่ได้นะครับ งานหนักค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ ก็ โชคดีนะครับสำหรับคนที่ซื้อนะครับ ตัวนี้มา มอเตอร์มีปัญหานะครับ จะเบิกที่บริษัทบริษัทแจ้งมาว่าไม่มีของนะครับ เป็นตัวนี้ผลิตที่เวียดนามนะครับ ไม่มีของก็จำเป็นต้องแกะมอเตอร์ซ่อมนะครับ ก็ซ่อมให้แล้วนะครับ ตอนนี้ใช้ได้แล้วครับ รื้อเยอะนะครับ แต่ก็ต้องทำครับ ไฟบังคับครับ นี่ครับซักได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ที่จะจัดส่งลูกค้า ในลำดับต่อไปนะครับ ใช้งานได้สารพัดนะครับ แต่สารพัดที่ใช้งานก็ไม่ได้ดีทุกงาน ก็ใช้ได้นะครับ มาทำรังดุมเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผ้าบางๆนะครับ อย่าไปลุยผ้าหนานะครับ ย้ำนะครับ อย่าลุยผ้าหนานะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ